อยู่วัดธรรมมงคล พระวิริยะมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ เป็นพระเจดีย์ที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร 14 ชั้นด้วยกันนะครับ ด้านบนสุดนะครับ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ ชั้น 2ที่เราเห็นเนี่ยชั้น 2นะครับตรงนี้นะครับ เป็นพระองค์ดำนะครับ ตั้งแต่ชั้น 2 ขึ้นไปเนี่ยเป็นประวัติของหลวงพ่อวิริยัง ขึ้นไปจนถึงชั้นที่ 13เนี่ยจะเป็นประวัติแล้วก็พระพุทธรูปของเก่า นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับที่เขียนว่านครธรรมเนี่ย จำหน่าย เสื้อผ้าหนังสือธรรมะต่างๆนะครับ ครับบริเวณซุ้มประตูทางเข้านะครับ จะต้องผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ วัดอุณหภูมิแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ ถึงเข้าไปด้านในได้ อันนี้ผ่านเครื่องสเปรย์นะครับ ซ้ายมือเป็นร้านกาแฟหลวงพ่อครับ บริเวณด้านหน้าเป็นที่ของประชาชนเข้ามากราบไหว้ สรีระนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อครับ ทุกเวลา1 ทุ่มเนี่ยทุกวัน1 ทุ่มนะครับ จะมีพระคเนน200 กว่ารูปนะครับ สวดที่นี่นะครับ บริเวณด้านหน้าผมนะครับ ตรงนี้เป็นพระหยก เป็นพระพุทธรูปหยกนะครับ แล้วก็ เถิบไปทางด้านขวาคือเจ้าแม่กวนอิมหยก บริเวณตรงนี้เป็น พระอุโบสถครับ2 ชั้นครับ พระอุโบสถ ด้านล่างเนี่ยจะมีการเรียนการสอนครูสมาธิ ด้านล่างนะครับ ครับเวลามีการเรียนการสอนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นลานเดินจงกรมนะครับ ข้างหน้า และทำพิธีที่หลวงพ่อทำพิธีบ่อยคือ บวชชีหมื่นองค์ก็ตรงนี้แหละครับ บริเวณนี้แหละครับ ที่หลวงพ่อจะมานั่งตรงซุ้มเนี่ย ครับตรงนี้เป็นอาคาร 84 พรรษาครับ พระเทพเจติ ยาจารย์ครับหลวงพ่อวิริยัง ถ้าหลวงพ่ออยู่เนี่ย เช้ากับเพลเนี่ยหลวงพ่อจะมาฉันเพลที่นี่เลยนะครับ ด้านในเป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคล และมีพุทธรูปอยู่ เป็นที่ทำบุญสังฆทานอะไรได้ด้วย ชั้นที่2เป็นพระอุโบสถครับ จะมี พระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่อยู่บนนี้นะครับ ส่วนหลังคาที่เนี่ยแปะนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีต ต้นไทรครับ หลวงพ่อปลูกเอง ต้นไทรหลวงพ่อปลูกเองนะครับ จุดประสงค์ของการทำสมาธิคือการสะสมพลังจิต ครับนี่คือที่จำหน่ายใบเงินใบทองนะครับ ใบละ100 บาทร่วมสมทบทุนนะครับ ทำบุญกับหลวงพ่อเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแขกที่มาประชาชนที่มาก็จะมากราบไหว้สรีระท่านตรงนี้ ครับ ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยเป็นรูป พญานาคนะครับ แล้วก็เรือหงส์ นี่ฮะจะนั่งกราบตรงนี้ สรีระหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ ครับที่เราเห็นครับเป็นกุฏิสุทธิรัตน์ สร้างเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2539 เป็นกุฏิที่หลวงพ่อวิริยังจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ จุดแรกเลย เชื่อมกัน บริเวณด้านหน้ากุฏินะครับ เวลามันมีการเรียนการสอน จุดนี้จะเป็นจุดที่เดินจงกรมกันนะครับ บริเวณนี้เป็นสวนนะครับ ให้ดูต้นหน้าผมนะครับ ต้นสแกนะครับต้นนี้นะครับ ต้นสแก นะครับ รากอ่ะได้ชัยไปถึงกุฏิหลวงพ่อเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าผมประมาณสัก50 เมตรเดี๋ยวไปดูกัน ต้นสแกเมื่อกี้นะครับรากได้ชัยมาถึงตรงนี้เลยนะครับ หน้ากุฏิหลวงพ่อเลย ดูนะครับต้นนี้ครับ และนี่คือกุฏิหลวงพ่อครับกุฏิหลวงพ่อที่ท่านจำวัดอยู่วัดธรรมมงคล จุดที่2นะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็นกุฏิกลางน้ำเลย ข้างล่างเนี่ยมีปลา มีเต่า มีตะภาพอยู่นะครับ และกุฏิหลังสุดท้ายนะครับ ที่หลวงพ่อพักอยู่นะครับดูนะครับ เป็นหลังนี้นะครับ หลวงพ่อจะพักหลังนี้นะครับ ชื่อกุฏินนคุณนะครับ เนี่ยหลวงพ่อชักให้ หลวงพ่อพักชั้นที่2นะครับ ตรงนี้เป็นกระดองเต่า นี่คือบรรยากาศ ด้านในนะครับวัดธรรมมงคล ทำเป็นภูเขาเลยนะครับ ในเป็นถ้ำวิปัสสนานะครับ มีพระเมตตาพุทธเจ้าอยู่เป็นพระประธานครับ บริเวณรอบๆถ้ำวิปัสสนาครับ เป็นภูเขาขึ้นไปเลย สวยงามมากเลยนะครับ ดูดิครับ